อ่าสวัสดีอีกครั้งนะคะ ขณะนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคลิปที่สามใน YouTube ของน้องณนะคะ แต่ว่าใน Socialcam เราก็อาจจะเจอกันมาหลายๆคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ ก็วันนี้มีแฟนคลับคนหนึ่งเขาขอเพลงนี้มาหากันจนเจอ ซึ่งก็นะชอบเพลงนี้มากพอสมควรเลย แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าเพลงนี้จะเพราะแค่ไหนอะไรยังไง ก็กดไลค์กันเยอะๆนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันแบบเต็มๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอนะวางกล้องดีๆก่อนนะ เริ่ม
ที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไร จะพบคนผู้นั้น ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจ จะพบในไม่ช้า อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ อาจมีสักครั้ง ที่เราสองคน ผ่านทางที่วงวน อยู่ใกล้ๆกัน ใบไม้เพียงใบหนึ่ง หล่นตอนที่เดินผ่าน ฉันคงจะมองมัน เมื่อเธอเดินผ่านมา อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ มองและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้ว่ามันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
โอเค จบแล้วค่ะ มีคำแนะนำหรือว่าอยากจะขอเพลงอะไรขอมาได้เลยนะ ถ้าร้องได้นะจะร้องให้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆ จะได้มีกำลังใจในการร้องเพลงต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ